มาพบกับช่องตะวันนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน EP นี้เป็น EP ที่ 12 ของงวดวันที่ 1 มิถุนายน 68 นะครับ เป็นเลขเด่นบน เลขเด่นล่าง มีประมาณ 4 สำนักด้วยกันนะครับ 4 แอดด้วยกัน ครบถ้วนเลขเด่นนะครับ สำหรับคลิปนี้มาติดตามกันนะครับ สำหรับหน้าแรกเป็นเลขเด่นหลักร้อยบนเท่านั้น ซึ่งจะให้มา 8 ตัวด้วยกัน ของแอดคนบนฟ้าพารวยนะครับ ถ้าดูใน 3 งวดที่ผ่านมา เข้าหลักร้อยบนได้ 3 งวดติด งวดล่าสุดให้เข้า 3 ที่หลักร้อย ออก 309สำหรับวันนี้ให้เลขเด่นหลักร้อยบน 8 ตัว เลขที่ไม่มีก็คือเลข 8 กับ 9 สำหรับหน้าต่อไปนะครับ เป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะให้มา 8 ตัว เหมือนเลขเด่นหลักร้อยบนของแอดคนบนฟ้าพารวยนะครับสำหรับหน้านี้เป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนของอาจารย์เวียงพิง ถ้าดูใน 3 งวดที่ผ่านมาเข้าได้ 3 งวดติดนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดให้ 9 เด่นที่หลักหน่วยบน ก็เข้าไปที่เลข 9 นะครับสำหรับนี้อาจารย์เวียงพิงให้เลขเด่นหลักหน่วยบน 8 ตัวเลขที่ไม่น่ามาก็คือเลข 0 กับ 2 นะครับ 0 กับ 2 ไม่น่ามาที่หลักหน่วยบน หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นหลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ ซึ่งให้มา 8 ตัว เป็นของแอดเจฝนคนโคราช งวดที่ผ่านมาให้หลุดไปนะครับ ไม่มี 3 ก็หลุดไป แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง 10 งวดที่ผ่านมา หลุดร้อยบนไป 2 งวด เข้าร้อยบนได้ 8 งวดนะครับสำหรับวันนี้แอดเจฝนให้เลขเด่นหลักร้อยบนมา 8 ตัว เลขที่ไม่มีเป็นเลขดับ ก็คือเลข 6 กับ 8 6 กับ 8 หลังจากที่ดูเลขเด่นหลักร้อยบนกันแล้ว มาดูเลขเด่นหลัก10หน่วยบนกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของแอดเจฝน ให้มา6ตัว งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่เลข0นะครับ ให้เข้าที่หลัก10บน ออก09 10งวดที่ผ่านมาหลุดไป1งวด เข้าหลัก10หน่วยบนได้9งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดเจฝนให้เลขเด่นหลัก10หน่วยบน6ตัวมีเลขเด่น6 7 8 9 0 4 6 7 8 9 0 4นะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นหลัก10บนกันนะครับ เลขเด่นหลัก10บนเท่านั้นให้มา8ตัว ของแอดเจฝน งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่เลข0นะครับ เข้ามาแล้ว10งวดนะครับ เข้ามาแล้ว10งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้ให้เลขเด่นหลัก10บน8ตัว เลขที่ไม่น่ามาที่หลัก10บนก็คือเลข5กับ8นะครับ5กับ8หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นหลักหน่วยบนกันนะครับ ซึ่งสูตรของเลขเด่นหลักหน่วยบนก็จะให้เลขเด่นมา8ตัว ของแอดเจฝน งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า9ที่หลักหน่วยบน แต่ถ้าดูสถิติย้อนหลัง 10 งวดที่ผ่านมา หลุดหน่วยบนไป1งวด เข้าหน่วยบนได้9งวดนะครับ สำหรับวันนี้ให้เลขเด่นหลักหน่วยบน เลขที่ไม่น่ามาที่หลักหน่วยบนก็คือเลข0กับ1 0กับ1เป็นเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้น ให้เด่นมา8ตัว ก็ฝาก FC นะครับ ถ้าอยากให้ กำลังใจช่องและ สนับสนุนช่องนะครับ FC สามารถคลิกคำว่าสมัคร หรือคลิกคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าชอบทั้งสองอย่างก็สามารถเลือกได้ทั้งสองอย่างนะครับ หรือจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ถ้าคลิกแล้วจะได้รูปตามภาพเลยนะครับ ด้านซ้ายมือถ้าเราคลิกคำว่าสมัคร ด้านขวามือถ้าเราคลิกคำว่าขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณ FC ไว้ล่วงหน้านะครับที่ต้องการให้กำลังใจช่องคลิกให้ช่องนะครับ หลังจากนั้นมาดูการจับคู่โต๊ดบนกันนะครับ ซึ่งจะเอาเลขเด่นบน2สูตร สูตรที่1และสูตรที่2มาจับเป็นคู่โต๊ดบนนะครับ ซึ่งถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมา หลุดคู่โต๊ดบนไป1งวดนะครับ งวดที่หลุดก็คืองวดวันที่2พฤษภาคม ส่วนงวดแรกให้เข้าไปที่คู่22นะครับ ออก227ส่วนงวดล่าสุดไม่ได้จับคู่โต๊ดมาให้นะครับ แต่ให้เข้าไปที่เลข3เลขที่ชนกันสำหรับวันนี้แอดเจฝนจับคู่โต๊ดบนมาให้ ชนเด่นบนที่เลข5กับ6คู่โต๊ดมี30 35 36 37จนถึงสุดท้าย 60 65 66 67นะครับ แอดน่าจะพิมพ์ผิดมานะครับต่อไปเป็นเลขเด่นล่างนะครับ เลขเด่นหลัก10และหลักหน่วยล่าง ของแอดเจฝนคนโคราชให้มา5ตัวนะครับสำหรับเลขเด่นล่าง งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่เลข8ที่หลัก10ล่างนะครับ ออก87แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง เข้าเด่นล่างมาแล้วทั้งหมด4งวดติดด้วยกันสำหรับวันนี้แอดเจฝนให้เลขเด่นล่าง มีเลขเด่น 90123 90123 นะครับต่อไปก็เป็นเลขเด่นล่างอีก1สูตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้ให้เลขเด่นล่างมา4ตัว เมื่อสักครู่ให้มา5ตัวนะครับ ของแอดเจฝน งวดที่ผ่านมาให้เข้าเด่นล่าง2ตัว ให้เข้าไปที่เลข7กับเลข8ถ้าดู4งวดที่ผ่านมาหลุดล่างไป1งวด เข้าล่างได้3งวดนะครับรวมเป็น4งวดสำหรับวันนี้ให้เลขเด่นล่าง มีเลขเด่น3 4 6 7 3 4 6 7เด่นล่างทุกหลักนะครับ หลังจากนั้นมาดูการจับชุด2ตัวล่างกันนะครับ โดยนำเอาเลขเด่นล่างทั้ง2สูตรเมื่อสักครู่ของแอดเจ้ฝนมาจับชุดเป็น2ตัวล่าง งวดที่ผ่านมาให้เข้าไปที่เลข8นะครับ ให้เข้าเลขที่ชนกัน สำหรับวันนี้จับชุด2ตัวล่างมาให้แล้วนะครับ เลขเด่น ที่ชนกัน2ตัวล่างก็คือเลข3ชุด2ตัวล่างชุดเด่นมีเลข 93 94 95 96 ชุดกับ 39 49 59 69 เป็นต้นนะครับ ไปและกลับ ต่อไปเป็นเด่นแต้มล่างนะครับ เด่นแต้ม2ตัวล่าง ให้แต้มเด่นมาทั้งหมด7ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมา ออกเท่ากับแต้ม5ก็เข้าไปที่แต้ม5ล่างนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง 10 งวดที่ผ่านมา หลุดแต้มล่างไป2งวด เข้าแต้มล่างได้8งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดเจ้ฝนให้เด่นแต้มล่าง7ตัว มีแต้มเด่น 901 3456 901 3456 เด่นแต้มล่างนะครับ แต้มที่ไม่น่ามาที่แต้มล่างก็คือแต้ม278นะครับ 278 กลัวที่จะมา แต้มล่างนะครับ ต่อไปก็มาดูชุด3ตัวบนตรงๆนะครับ ของทีมงานแอดบ้านนี้มีรัก ต้องขอขอบคุณแอดศักกุณานะครับที่ช่วยเขียนให้นะครับ3ตัวบนตรงๆ เมื่อเขียนแล้วก็จะได้ทั้ง2ภาพนะครับ โดยนำเอาเลขเด่นหลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยบน มาจับชุดเป็น3ตัวให้นะครับ ชุด3ตัวบนตรงๆ และแอดต้องขอขอบคุณแอดเจ้ฝนคนโคราชนะครับ ที่ช่วยนำเลขทั้ง2ชุดมาตัดให้เหลือน้อยลงนะครับ ซึ่งเลขที่แอดเจ้ฝนนำมาตัด โดยนำเอาเลขเด่นทั้ง 6 ชุดนะครับ บ้านนี้มีรักและของแอดเจ้ฝนมาตัดให้นะครับ เพื่อให้ 3 ตัวบนตรงๆเหลือน้อยลง เมื่อตัดแล้วก็จะได้ตามภาพนะครับทั้ง 2 ภาพ ชุดที่ถูกตัดก็คือชุดที่ ขีดค่าด้วยสีแดงนะครับ ส่วนชุดที่ไม่ถูกตัดก็คือเป็นชุดเด่น 3 ตัวบนตรงๆในงวดนี้นะครับ FC ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สุดท้ายแอดต้องขอขอบคุณแอดเจ้ฝนไว้อีกหนึ่งรอบนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ท่านใจดีตัดให้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ